หูยน่ากินเชียร์อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลูกชุบใช่
ลูกชุบไม่ใช่แม่ชุบนะจ๊ะ ลูกชุบและลูกกิน <laughs>
ถ้ากินแตงโมกินก่อนเลย
โอ้โหไหนดูแตงโมหน่อย โอ้โห น่ารักจัง จัดเลย เอาขอดูทีละอันหน่อย อันนี้คือปิ่นที่ปิ่นถือคือองุ่น
องุ่น องุ่นอันนี้
ตั้งโชว์ตรงๆหน่อยดิ
แตงโม
แตงโมและองุ่น ว้าว เชิญเลยค่ะ ขอกัดดูไส้ข้างในหน่อย ถั่วเหลือง ว้าว ผลไม้ ส้ม มังคุด น่ารักจัง ชมพู่ มะม่วง มะละกอ แครอท เอียงนี่ ฟักทอง แอปเปิล เชิญค่ะ